สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมกำลังทำบ้านให้เป็นสวนนะครับ ตอนนี้คือตีว่างข้างบ้านนะครับ เหลือประมาณสักกว้างสัก2 เมตรเนาะ ก็มีตีว่างที่ไหนครับทำให้เป็นสวนหมดนะครับ ปลูกผักปลูกไม้นะครับ อันนี้ก็จะทำเป็นแปลงผักนะครับ นี่ ผมใจสิ่งนี้ นี่ อันนี้คือเป็นกล่องโฟมอ่ะ โฟมที่ใจอันห้องกันกระแทกนะครับ เป็นสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเสร็จแล้วเหมือนกับเอาฟางนะครับ ไปหันกอง โอ้ เสียดายครับ นึกได้ว่า เอามาทำแปลงผักดีกว่านะครับ ก็เลยขอเป็นมาเนาะ อันนี้ถ้าเอาขว้างนี่ก็กี่สิบปีบอกหู้นะครับ มันจะสลายนะบ่ย่อยเนาะ เผาก็เป็นมลพิษครับ ก็เลยว่า ขอเอามาทำกระบะผัก นี่ เอามาต่อกันครับ จับพอดีครับ ได้เป็นสี่เหลี่ยมงามๆเลยครับเอามาต่อกันเสร็จก็ ตอนนี้ก็ใส่ดินนะครับ ใส่ดินแบบห้องปืนไปก่อนสักเกิงหนึ่งนะครับ เฉพาะดินนะ หลังจากนั้นตั้งบนนะครับ เดี๋ยวก็ก่อยผสมดินเนาะ ผสมดินตามสูตรครับ ใส่ตั้งบน ปลูกผัก โอ้ย เป็นหนี้เป็นสิน บ่มีการมีงาน แต่เรายังมีกินอยู่ครับสำหรับการปลูกผัก อยู่มาดองมาได้ครับ ปลูกไปเด้อนะครับ บ้านผมห้อมไหน หูไหนนะ หูหนูอะว่างปลูก <laughs> ติดตามพอครับ สำหรับสูตรการผสมดินนะครับพี่น้อง ผมก็อาศัยว่าพอหันพอนี่เนาะ ถามเปิ้นพ่องอีนะก็เลยได้สูตรมาดังนี้ครับ 1 ดินล้วนครับ ก็ดินสำหรับปลูกผักทั่วไปนะครับ 1 ส่วน 2 ครับ ใจปุ๋ยคอกนะครับสำหรับผมนี่เป็นขี้งัวนะครับ ขี้งัวไก่ทำ1 ส่วน อันนี้ซื้อมากระสอบละ25 บาทครับนะ 3 ครับ นี่ครับ ใจแกลบครับ ถ้าใจดีนี่ต้องเป็นแกลบเก่าอ่ะ แกลบที่มันเปื่อยมันผุแล้วนะมันจะดีกว่านะครับ กว่าแกลบใหม่เนาะ แกลบนี่จะช่วยให้ดินร่วน หรือว่าจะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ นี่ผมใจแกลบดำครับ แกลบดำนี่ช่วยบำรุงรากนะครับให้เติบโตดีใส่เข้าไป อันนี้ซื้อมาถุงละ 15 บาทนะครับ หรือจะเพิ่มเข้าไปครับ นี่ขุยมะพร้าวครับขุยมะพร้าวนี่จะช่วยในการอุ้มน้ำครับ ช่วยให้ดินนะชุ่มชื่นเนาะ อุ้มน้ำได้ดีครับผมใจ3อย่างนี้รวมกันครับนะ เป็น1ส่วนนะครับนะ ก็3พุงกีเหมือนกันแล้วก็ผสมคลุกเคล้ากันเข้าไปครับ เดี๋ยวเตรียมปลูกเลยครับ ผมใจวิธีซื้อกาพักก่อนนะครับเนาะถ้าเพาะคนเดียวมันก็จะจ้าหน่อยเนาะบางทีไปเสาะต้องไปเสาะหาเม็ดมันแหม ใจตังรัดครับ ซื้อกาพักนะครับอันนี้ เปิดขายกาละ2 บาท นะครับซื้อที่กาดนางก้อมครับ กาดนางก้อมก็อยู่ที่ สวนสาธารณะหนองกระทิง หนองกระทิงก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะ นะครับแต่ถ้าหมดแผงนี่105 ต้น ก็ได้อยู่180 บาทนะครับ ก็จะถูกน้อยน้อยถ้าซื้อเป็นแผงนะเอาหลายอย่างได้ครับมีตึงคะน้าเนาะมะเขือเนาะ พริก ก็มีเนาะเดี๋ยวอันนี้ผมก็เลยยกแผงมากับประหยัดแพมน้อยครับแล้วก็มันก็จะทุ่นเวลาน้อยเนาะ ก็เลี้ยวครับ เลี้ยวไปแหม 2-3 ติดนะเราก็สามารถลงมือปลูกได้เลย ติดตามคลิปการ ทำบ้านให้เป็นสวนได้ต่อไปนะครับนะรับรองแถวนี้จะ อารามโอ้เต็มไปด้วยสวนผักโอ้โห ตื่นตาตื่นใจครับ
มีสามีขี้เมากรอกแต่เหล้าเข้าปากทุกวัน ด่าว่าน้องไม่ดีทั้งตบทั้งตีเห็นแล้วพี่ทนไม่ได้ น้องจะว่ายังไงอะถ้าตัดสินใจเพื่อสิ้นความสัมพันธ์ ออกมาเถอะแจ่มจันทร์ที่ตรงนั้นไม่มีสวรรค์ให้เธอ